เดี๋ยวคุณกาลดาค่อยขึ้นมานะครับ ผมขอพูดสั้นๆสักประมาณ10 นาทีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ร้องเพลงแล้วก็ผมก็จะร่วมเล่นครับ ได้ยินว่ามีขนมมาเยอะแยะใช่ไหมพี่เล็กอยู่ไหนพี่เล็ก มีขนมมาเยอะแยะแล้วก็พี่ตุ๊กตาด้วยพี่ช้างด้วย นะฮะ ใช่ไหม ใช่ไหม ขนมมาเยอะแยะนะฮะเพราะฉะนั้นช่วยปรบมือให้กับผู้ที่สนับสนุนพวกเราหน่อยครับปรบมือให้นะครับขอบคุณมากๆครับ วันที่ผมไปขึ้นเวที 28 มิถุนา ผมได้เอาบทกวีของอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ทำไมถึงเอาบทกวีนั้นเพราะว่า พวกเราทำความดี พวกเราทำบุญให้แผ่นดินพวกเราสร้างกุศลพวกเราสร้างความดีถ้าพวกเราไม่เคลื่อนไหว ไม่ชุมนุมที่นี่ไม่เคลื่อนไปที่นู่นที่นี่นะครับ นะเขาไม่ถอนกฎหมาย คาสิโนการพนันออกจากสภาครับปรบมือให้กับพวกเราเองครับ ใช่ไหม วันนี้พวกเราไป สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อไปยืนยัน นะว่านายตำรวจ2 คนที่ไปเอื้ออาทรต่อชั้น 14 ไม่ควรได้รับการนะฮะเลื่อนขั้น นี่คือการสำแดงพลังที่ยิ่งใหญ่ของเรา เดี๋ยวนี้ นะฮะ มีคนคนหนึ่ง เขาบอกว่าถ้าผมไม่เสือกแล้วใครจะเสือก อันนี้ใครพูดเนี่ย ฮะพี่เล็กใครเป็นคนพูด รู้จักกันดีใช่ไหมกับเขาอ่ะ <laughs> ก็แปลว่าในโลกนี้เนี่ยนะฮะมีเขาอยู่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถจะ แก้ปัญหาบ้านเมืองได้แปลว่าถ้าพรุ่งนี้ตายแล้วประเทศไทยก็บรรลัยไว้ป่วงอย่างนั้นเหรอนะ นี่คือความเป็นจริงนะครับ พี่น้องครับผม ไปหยิบเอาหนังสือพิมพ์ เมื่อฉบับเมื่อวานนี้ แล้วผมก็อยากจะชี้นะฮะ อยากจะชี้ว่าไงขออนุญาตอ่านนะครับ คำพูดของใครครับของคนที่เพิ่งออกจากรัฐบาล อย่าไปเอ่ยชื่อเขาคุณอนุทินนะฮะ อนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนะครับ คนที่ไปอยู่ ร่วมรัฐบาลนี่ผมไม่ได้พูดด้วยความตำหนิเขานะครับ แต่เมื่อออกมาแล้ว เขาออกมาพูด เขาจะพูดความจริง เหมือนคุณจตุพรพรหมพันธ์เคยไปอยู่กับเขาพอออกมานี่พูดความจริงก็เลยได้รับความสนใจจากสาธารณะอย่างนี้เป็นต้นนะ คุณอนุทินพูดอะไรครับผมอ่านอย่างนี้เลยนะครับ อนุทินชาญวีรกุลบอกว่า เรื่องคาสิโน ที่นายทักษิณ กล่าวว่าจะหาที่ดินให้บริษัทซิโนไทยซิโนไทยคือที่บริษัทที่คุณพ่อเขาเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ สร้าง Entertainment Complex แบบไม่มีคาสิโน นายอนุทินระบุว่าไม่ต้องซิโนไทยทำหรอก คนอื่นเขาทำอยู่แล้ว บริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดทำแล้วเจริญเติบโต ดูอย่างไอคอนสยามใครไปไอคอนสยามมาแล้วบ้างยกมือ ฮะพี่ตุ๊กตาไปไหมยังพี่ช้างพี่ตุ๊กตาไปมาแล้วใช่ไหม พี่ตุ๊กตาไปไอคอนสยามมายัง เคยไปใช่ไหมพี่ช้างเคยไปใช่ไหมครับเคยไปไหม ริมเจ้าพระยาเคยไปใช่ไหมโอ้โหที่นั่นอลังการแล้วคนก็เยอะ ที่นั่นแหละเป็น Entertainment Complex ที่สมบูรณ์แบบนะฮะ เขาสร้างได้ดีนะครับเขาสร้างที่นั่นมีทั้งสรรพสินค้าโรงหนังภัตตาคารศูนย์ประชุมสนามเด็กเล่นสระว่ายน้ำ ที่สยามพารากอนก็เช่นกันนะครับ นะส่วนจะหาที่ ให้นั้น เราเอาให้อยู่ในอาชีพทำดีกว่า สิ่งที่กังวลคือการไม่ให้คนไทยได้ลงทุนแต่เป็นการให้ต่างชาติเข้ามาทำประโยชน์ ก็แปลว่าที่เขาเตรียมเรื่องคาสิโน10พื้นที่ในประเทศไทย นะฮะ ที่สัตหีบที่ภูเก็ตที่หัวหินที่ท่าเรือคลองเตยเนี่ยนะครับ เตรียมไว้ให้ต่างชาติไม่ใช่คนไทยนะครับนะฮะ เขาว่าไงนะครับพูดต่อนะครับ จะเป็นการลงทุนที่ดีกลับกลายเป็นการขายใบอนุญาตอันนี้คุณอนุทินพูดเองนะ แทนที่จะเป็นการลงทุนที่ดีกลับเป็นการขายใบอนุญาต ใบอนุญาตตรงนี้มากกว่าที่จะผลักดัน เลยเห็นแล้วว่ามีการบังหน้าด้วย Entertainment Complex แต่เป้าหมายอยู่เบื้องหลังคือคาสิโนนั่นเอง ช่วยปรบมือตรงนี้หน่อยครับ บางทีเราพูดกันเองเนี่ยเอ๊ะมันจริงไม่จริงจริงไม่จริงจริงจริงแต่เขาอยู่มาด้วยกันนะฮะเกือบ2 ปีตั้งแต่รัฐบาลเศรษฐาจนกระทั่งมาถึงรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง คุณอนุทินอยู่เพราะฉะนั้นเขารู้ไส้รู้พุงรู้เช่นเห็นชาติเขาจึงพูดความจริงออกมา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ และสิ่งที่อยากจะตั้งเป็นข้อคิดก็คือว่าณวันนี้เนี่ยนะครับ นะฮะ คดีทั้งหลายเนี่ยมัดตัวจวนตัวไปหมดนะครับ เมื่อวานปปช.ก็สอบจริยธรรมของอุ๊งอิ๊งหลังจากที่ศาลนูนรับแล้ว9-0 เพื่อที่จะ พิจารณาเรื่องจริยธรรมเรื่องความ ซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองเมื่อวานนี้ปปช.เอกฉันท์ ให้ประธานปปช.คุณสุชาติตระกูลเกษมสุขกับคุณประภาสคงเอียดเป็นเจ้าของเรื่อง นะฮะเพื่อที่จะดำเนินการ เพราะฉะนั้นอย่าสงสัยทำไมเดี๋ยวนี้พ่อต้องมาแก้ตัวให้ลูก เพราะหวังว่าการแก้ตัวจะสามารถเรียกความสนใจที่จะให้เห็นอกเห็นใจลูกแต่ยิ่งแก้ตัวลูกยิ่งอาการหนักจริงไหม นะไม่มีใครเชื่อครับ ยิ่งแก้ตัวยิ่งลูกอาการหนักกว่านะเดี๋ยวนี้รอแร่รอแร่จะอยู่จะไปจะอยู่จะไป เขาจึงมีแนวนะครับเดี๋ยวนี้มีคนคิดนะ แนวก็คือว่าเขาหมายถึงนายกอาจจะมีการลาออกก่อน ทำไมลาออกลาออกเพื่อว่าไม่ต้องพิจารณาใน ศาลรัฐธรรมนูญ คือถ้านายกลาออกนี่ที่ค้างอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นอันยุติไปเนื่องจากนะฮะผู้ถูกร้องเรียนออกจากตำแหน่งแล้ว เพราะเขาพิจารณาให้พ้นตำแหน่งเมื่อออกจากตำแหน่งแล้วก็ไม่ต้องพิจารณา มันก็จบที่ศาลรัฐธรรมนูญ แต่ที่ปปช.ไม่ได้ครับ ถึงแม้จะนะฮะ ออกจากตำแหน่งแล้วยังพิจารณาได้นะฮะผิดมาตรานั้นมาตรานี้ผิดรัฐธรรมนูญเรื่องเอกราชของชาติเรื่องขายอธิปไตย ยังพิจารณาได้แล้วยังเอาผิดทางอาญาได้เพราะฉะนั้นจะลาออกหรือไม่ลาออกก็ตกที่นั่งลำบากครับคนชื่อแพทองธารชินวัตรครับพี่น้องครับ นี่คือความเป็นจริงนะครับ วันนั้นที่ผมบอกว่า ผม เอาบทกวีของอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ธนิตศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติบอกพี่ จำบทกวีของพี่เนาได้ พี่เอาบทไหนก็ได้แล้วผมก็จะเป่าขลุ่ยให้พี่ว่างั้นเถอะ ผมก็เลยบอกว่านะอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นั้น มีจินตนาการของความเป็นศิลปินยอดเยี่ยมมาก พูดถึงเรื่องของความดี เป่าเท่าที่จวนมอดวับวับวอดมีวายแสง ที่เท่าเนี่ยนะฮะที่มันคลุมฐานไม้เนี่ยเป่าเท่าที่จวนมอดวับวับวอดมีวายแสง จุดเพลิงอันเริงแรงเป็นเปลวลุกขึ้นโลมลาม ผูกไผ่ทีละไผ่ไปเป็นแพสะพานข้าม ผูกข้อต่อตาตามไปเป็นต้นตระหง่านตรง เป็นมังคุดลำไยขนุนทุเรียนน้อยนา นะฮะนี่คือผูกข้อต่อตาตามไปเป็นต้นตระหง่านตรง เป่าเท่าที่จวนมอดหมายความว่าที่เท่าที่มันคลุมฐานไม้เนี่ยมันจะมอดเป่าแล้วมันก็เรืองแสงอีกลุกไม่ได้เอา กระดาษไปใส่เอาปืนไปเติมมันก็ลุกขึ้นมาอีกให้ความร้อนได้เป่าเท่าที่จวนมอดประวัติฟอดวิวายแสง จุดเพลิงอันเริงแรงเป็นเปลวลุกขึ้นโลมลาม ผูกไผ่ทีละไผ่ไปเป็นแพสะพานข้าม ผูกข้อต่อตาตามไปเป็นต้นตระหง่านตรง เรียงจุดทีละจุดเป็นเส้นจุดเป็นสวดทรง จดเจตนาจงจำเรียงรจนากวี จดเจตนาคือตั้งใจ นะจดเจตนาจงจำเรียงรจนากวี จับใจมาใส่ใจจึงฝากใจเป็นไมตรี ความดีต่อความดีประดับโลกให้งดงาม ความดีต่อความดีประดับโลกให้งดงามพี่น้องที่มาที่นี่นะครับ นะฮะพี่น้องที่ไป สำนักงานตำรวจวันนี้พี่น้องที่ไปแพทยสภาวันก่อนพี่น้องไปที่ สภารัฐสภาพี่น้องไป ที่ปปช.ล้วนแต่ทำความดีด้วยกันทั้งนั้นความดีต่อความดีประดับโลกให้งดงามปรบมือให้กับบทกวีบทนี้ครับ ผมจะเชิญ คุณกาลดา มฤคพิทักษ์ขึ้นมาร่วมรายการมีไมโครโฟนร้องอีกตัวหนึ่งไหมไมโครโฟน คุณกาลดาครับเชิญบนเวที ไมโครโฟน เพลงแรกนี้ อาจารย์นวรัตน์เหมือนกันนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ปี 2527 ไปกับคณะแอดคาราบาว ไปตะเวนเล่น คอนเสิร์ต คาราบาว ตอนนั้นอาจารย์ นวรัตน์ก็ไปนะครับคณิตศรีกลิ่นดีก็ไปยังไม่เป็นศิลปินแห่งชาติและอีกคนคือหมูพงเทพกระโดนชำนาญ ร่วมคณะไปกับแอดคาราบาวแล้วไปเล่นที่อเมริกา พอไปถึงเมืองเมืองหนึ่งที่เท็กซัส ได้ยินเพลง ทำนองเพลงไพเราะมาก ก็เลยแต่งเป็นเพลงนี้ออกมาด้วยความคิดถึงบ้าน นะครับปรบมือให้กับ คุณกาลดาด้วย
อนุญาตถือโฉนดด้วยนะคะจำเนื้อไม่ค่อยได้ ตะวันส่องใสแดดฉายลงมาพัดพาเที่ยวทุ่ง แผ่วลมผ่านรอยเหมือนโปรยกลิ่นปรุงดอกฟ้าหอมลอย ดอกยาดาววับวาวทางเกลื่อนเหมือนดังหยาดพลอย แต่นิดต้องน้อยเราไม่ดีรวงพลูพัดพรายลงดิน จะอยู่แห่งไหนสุดฟ้าแสนไกลก็นึกถึงถิ่น ดาวแดนแผ่นดินที่เราจากมาเนิ่นนานแสนนาน ดอกยางงามงดงามดังก่อนหรือร้อนร่วงราน แดดร้อนดินแรงลมละงมแผ่วพานบ้านนาป่าเขา ทุ่มกายทุ่มใจเขาโหมแรงไฟหัวใจแรงเรา ยิ่งสร้างยิ่งทำระกำหนักเบาดิ้นรนหนทาง เจ้ามิ่งขวัญยิ่งวันยิ่งเดือนยิ่งเลือนยิ่งลาง ทอดทิ้งทุ่งร้างวันและวันผ่านเยือนเหมือนเดินทางไกล ตะวันส่องแสงสาดแสงลงมาพัดพาทางใหม่ ร่วมจิตร่วมใจก้าวไปก้าวไปฝากไปร้อยพัน เจ้ามิ่งขวัญหัวใจเรามันเหมือนทานตะวัน เฉิดแสงแรงฝันแววระวีตะวันสีทองส่องใส เฉิดแสงแรงขวัญกลางระวีตะวันสีทองส่องใส ขอบคุณค่ะ พอแก้ขัดนะคะ
เพลงนี้ชื่อเพลง ทานตะวันนะครับจะสังเกตว่าถ้อยคำทุกคำเนี่ยนะฮะไพเราะมากนะฮะ ส่วนอีกเพลงหนึ่งนะฮะ ทุกคนรู้จักนะเพลงเดือนเพ็ญเนี่ยคนแต่งชื่ออัศนีพลจันทร์ ทำไมถึงแต่งเพลงนี้ ไปอยู่ป่ากับ พรรคคอมมิวนิสต์ คนนี้ชื่ออัศนีพลจันทร์ นะนามปากกาชื่อนายผี เป็นคนแต่งกวีเรื่องอีสาน ในฟ้าบ่มีน้ำในดินซ้ำมีแต่ทรายน้ำตาที่ตกรายก็รีบซาบบ่รอซึม แดดเปรี้ยงปานหัวแตกแผ่นดินแยกอยู่ทึกทึมแผ่นอกที่ครางครึมขยับแยกอยู่ตาปีมหาห้วยคือหนองหานลำมูลผ่านคือหนองผีนะครับอันนี้บรรยายภาพความแห้งแล้ง แต่เขาแต่งเพลงนี้เพราะไปอยู่ที่นั่น แล้วมีอันจะต้องไปอยู่ในจีน เพราะไปแปลวรรณกรรมเหมาเจ๋อตง ไปอยู่ที่ปักกิ่งคิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านก็เลยแต่งเพลงนี้ชื่อเพลงคิดถึงบ้าน นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยแปลงมาเป็นเพลงเดือนเพ็ญนะฮะในที่นี้มีคำว่าลมอยู่ทั้งหมด4คำด้วยกัน ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ฝากลมพัดมาเนี่ยเป็นชื่อภรรยา ตัวเองชื่อสหายไฟ ภรรยาชื่อสหายลมเพราะฉะนั้นเพลงนี้ก็เลยกลายเป็นเพลงอมตะมีการร้องกันมากกว่า20คนด้วยกันนะครับ รับฟังเพลงเดือนเพ็ญน่ายดาบัดนี้ใครร้องได้ร้องตามนะครับเชิญ
เดือนเพ็ญแสงเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงแจ่มนวลชวนใจข้าคิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยหนาว กองไฟ สุมควายตามข้อคงยังไม่มอดดับดอกจันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุม ไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย เรไร ร้องดังฟังว่าเสียงเจ้าที่เฝ้าครวญหาลมเอ๋ยช่วยพากระซิบข้างกาย ข้า ยังคอยอยู่ไม่นายมีเลือนห่างจากเคลื่อนคลายคิดถึงไม่ไหวที่เราจากกัน ลมเอ๋ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักห่วงจากดวงใจของข้านี้ไป บอกเขา น้ำนา ให้เมืองไทยรู้ว่าไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่ เอ๋ย กองไฟ สุมควายตามท่อ คงยังไม่มอดดับดอกจันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุมไฟให้แรงเข้าพัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ๋ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักห่วงจากดวงใจของข้านี้ไปบอกเขาน้ำนา ให้เมืองไทยรู้ว่าไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่ เอ๋ย ให้เมืองไทยรู้ว่าไม่นานลูกที่จากมา จะไปซบหน้า กับอกแม่ เอ๋ย ขอบคุณค่ะ